อาลัย จุตินันท์ ภิรมย์ภักดี ซีอีโอบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด จากไปอย่างสงบที่สหรัฐอเมริกาเมื่อเวลา 11 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น หลังไปพักรักษาตัวด้วยอาการป่วยที่บอสตัน เมื่อวันที่ 13 กันยายนมีรายงานว่านายจุตินันท์ ภิรมย์ภักดี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด และประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยเสียชีวิตลงแล้วที่สหรัฐอเมริกา เมื่อเวลา 11 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นประเทศไทย หลังจากเดินทางไปพักรักษาตัวด้วยอาการป่วยที่บอสตันสหรัฐอเมริกา ช่วงระหว่างการรักษาอาการป่วยของนายจุตินันท์ทางครอบครัวได้ให้กำลังใจอย่างใกล้ชิด โดยอัปเดตการรักษาอย่างต่อเนื่องผ่านอินสตาแกรมส่วนรายละเอียดทั้งหมดสำหรับการเสียชีวิตของนายจุตินันท์ ภิรมย์ภักดี จะมีแถลงการอย่างเป็นทางการ อย่างไรก็ตามหลังจากข่าวการเสียชีวิตของคุณจุตินันท์รายงานออกไปเหล่าบรรดานักกีฬาพาราลิมปิกทีมชาติประเทศไทยต่างร่วมแสดงความอาลัยต่อการจากไปของนายจุตินันท์ ภิรมย์ภักดี โดยได้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ Facebook เป็นรูปสีดำทั้งนี้ทีมข่าว wernews ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวภิรมย์ภักดีกับการสูญเสียครั้งนี้ด้วยค่ะ